Thai Coconut บริษัทในตลาดหุ้นที่ส่งออกน้ำมะพร้าวอันดับหนึ่งของไทยส่งไป 100 ประเทศทั่วโลกเขาทำได้ยังไง ก็ต้องบอกว่าเจ้าของอย่างคุณวัดเนี่ยเป็นลูกชาวไร่อ้อยที่ราชบุรี ต้องช่วยที่บ้านคุมงานมาตั้งแต่เด็กขายอ้อยส่งอ้อย แล้วก็มาเรียนต่อคณะวิทยาศาสตร์ที่มอเกษตร จบมาก็มาเป็น QC ในโรงงานกินเงินเดือนมาเรื่อยๆ จนมีวันหนึ่งเจ้าของโรงงานขับรถวอลโว่สีเขียวมาจอดหน้าโรงงาน คุณวัดที่ตอนนั้นอายุ 20 กว่าๆก็เลยโอ้ยมันเท่มากเลยเกิดมาที่บ้านฉันเจอแต่รถกระบะอยากเป็นเจ้าของโรงงานบ้างจังก็เลยเปลี่ยนตัวเองลองไปช่วยงานหลาย ๆ ฝ่าย บัญชีบ้างการผลิตบ้างคือจะรู้ QC อย่างเดียวมันไม่พอ แล้วก็กัดฟันสมัครเรียน MBA ด้วยเงินเดือน 12,000 เรียน 3 ปีจบ แล้วมีวันหนึ่งเพื่อนที่ทำงานอยู่โรงงานบอกว่า เฮ้ยมึงตอนนี้ที่โรงงานอะกะทิขาดมึงพอจะช่วยหาได้ไหมพี่วัดที่มี skill QC ก็เลย ไปซื้อมะพร้าวเอามาคั้นกะทิแล้วเอามาอุ่น แล้วก็ซีลใส่ถุงปิดส่ง ปรากฏว่าเขารับซื้อ แล้วพอเริ่มมีออเดอร์เยอะๆก็เลยยืมตังค์พ่อตามา 300,000 มาเช่าที่ทำโรงงานเล็กๆคั้นกะทิขาย แล้วก็ค่อยๆขยายมา จนตัดสินใจลงเงินของตัวเองบวกกับกู้แบงก์เปิดโรงงานตัวเองที่ราชบุรีบ้านเกิด รับผลิตทั้งกะทิทั้งน้ำมะพร้าว ใช้เวลาไม่กี่ปีทำยอดขายได้ 300 ล้านกำไรปีละ 30 ล้านทำวนๆอยู่แบบนี้ 10 ปี แต่เอ๊ะทำไมยอดขายเรามันไม่เคยเกิน 500 ล้านเลยวะ แล้วก็ไปเห็นว่าตอนนั้นแหละไอคนที่ทำโรงงานสับปะรดแปรรูปมันรวยจังเลย ก็เลยตัดสินใจเอาโรงงานมะพร้าวไปค้ำกู้เงินแบงก์มา 900 ล้านมาสร้างโรงงานทำสับปะรดแปรรูป แต่ปรากฏว่าเจ๊งขาดทุนยับปีละ100 ล้าน จนเงินหมดไม่มีตังค์จ่ายหนี้ เพราะว่าตอนเข้ามาทำสับปะรดราคาตก กับพอส่งออกไปต่างประเทศก็ไม่เข้าใจเรื่องของความเสี่ยงค่าเงิน คุณวัดที่อายุ 49 หมดตัวเป็นหนี้ 900 ล้าน ต้องยื่นล้มละลายเอาบริษัทเข้าแผนฟื้นฟูกิจการ นอนเฉยๆอยู่ในห้องอยู่ 3 วัน แล้วก็มาเจอจุดเปลี่ยนสำคัญ คุณวัดได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่เล่าเรื่องว่าเม่นเนี่ยมันทำเก่งที่สุดแค่เรื่องเดียวคือเรื่องม้วนตัว แต่ไอ้เรื่องที่มันเก่งที่สุดเรื่องเดียวนี่แหละทำให้มันรอดจากพวกเสือสิงโตได้ ก็เลยตบโต๊ะตัดสินใจว่างั้นฉันจะเก่งเรื่องมะพร้าวที่สุดให้ได้ ก็เลยเริ่มศึกษาดูงานทำทุกอย่างที่ทำได้ให้เข้าใจทุกอนูของมะพร้าว บวกกับหันมาแม่นเรื่องบัญชี ถึงขนาดรู้ว่ารถโฟล์คลิฟต์ของโรงงานแต่ละคันกินน้ำมันเดือนละเท่าไหร่บ้าง แล้วก็โอนทรัพย์สินทั้งหมดที่มีให้เจ้าหนี้จนผ่านไป 10 ปีสามารถใช้หนี้ทั้งหมดได้ แล้วพอกลับมาเริ่มมีกำไรจากธุรกิจมะพร้าว ก็เลยตัดสินใจลงทุนขยายโรงงานหลักพันล้าน ซึ่งการที่จะลงทุนไอ้โรงงานนี้ไปแล้วให้มันคุ้มเนี่ยก็จะต้องส่งออกให้ได้มากกว่านี้ทำให้ตอนนี้ Thai Coconut หรือว่าหุ้นโคโคโค่เนี่ยก็ส่งออกน้ำมะพร้าวกับกะทิไปได้กว่า 100 ประเทศทั่วโลก มีทั้งแบรนด์ของตัวเองกับรับผลิตให้ลูกค้าเจ้าใหญ่ๆทั้งในจีนยุโรปหรือว่าห้างใหญ่ๆในอเมริกา อย่างพวก Whole Foods Costco Kroger มีพัฒนาสูตรขนมครกข้าวเหนียวมะม่วงแช่แข็งเอาไปตีตลาดนอก แล้วก็จะบอกว่าปีนี้ Thai Coconut ออก product ใหม่ๆ ทั้งน้ำมะพร้าวโยเกิร์ตแบบ sparkling ชาไทยมะพร้าว แล้วก็พวก packaging ใหม่ๆ อย่างขวด rPET นอกจากบริษัท Thai Coconut แล้วก็ยังมีบริษัทในเครืออีก 2 บริษัท ก็คือบริษัทไทยออซัมที่ทำแบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยง อย่างเช่นแบรนด์มูชี่กับรับผลิต OEM ส่งออกไป 32 ประเทศทั่วโลก บริษัทไทยพรีเมียมสตรีทฟู้ดที่ทำ product ใหม่ๆ อย่างเช่นขนมครกหรือว่าข้าวเหนียวมะม่วงแช่แข็งเอาไปตีตลาดนอก ทั้งหมดทั้งมวลก็ทำให้ Thai Coconut หรือว่าโคโคโค่เนี่ยก็สามารถปิดปี 67 ไปที่รายได้ 6,500 ล้าน เป็นโนหนึ่งส่งออกน้ำมะพร้าวของไทยไปเลย